สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันฮาโลวีนกันนะคะ เช้าวันใหม่ของเดือนตุลาคมนะคะ ที่กรุงเทพมหานครก็มีใบไม้ร่วงเหมือนกันนะคะ ทางเมืองนอกเขาเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ MamLada ก็ออกไปเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เก็บภาพมาฝากนะคะ แล้วก็ได้เจอเด็กน้อยน่ารักแต่ขี้อายนะคะ
โอ้ น่ากลัวไหมเนี่ย
ค่ะ จากนั้นแหม่มลดาก็ไป ในห้างนะคะ ที่ห้างก็มีการฉลองเทศกาลฮาโลวีนด้วยนะคะ ก็มีการตกแต่งร้านแล้วก็มีสินค้ามากมายเลยนะคะ ให้พ่อแม่มาเลือกซื้อมาให้ลูกน้อยกลอยใจนะคะ แต่ละอย่างก็น่ากลัวมาก หลอนมากเลยค่ะ เดินช้อปปิ้งสักพักหนึ่งนะคะ ก็แวะไปที่
วันนี้มากินไก่กันค่ะ
ร้านอาหารนะคะ ภายในห้างใหญ่ค่ะ
ไก่กรอบๆ น่าอร่อยมากค่ะ
กลับบ้านค่ะ
สวัสดีฮาโลวีนค่ะ วันนี้ทำแซนด์วิชทานนะคะ แซนด์วิชง่ายๆ อร่อยมาก อร่อยค่ะ มุมมามหน่อยนะคะ อันนี้ชีส อย่าลืมเปิดฟังนิยายฮาโลวีนนะคะ ขำๆ สนุกๆ นะคะ แหม่มลดาก็ลงคลิป เที่ยวสเปนเอาไว้ด้วยนะคะ ก็ติดตามชมกันได้นะคะ ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยค่ะ สำหรับ คนที่ชอบเที่ยวต่างประเทศนะคะ สเปนตอนที่หนึ่งนะคะ on air แล้วนะคะ ดูคลิปได้นะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าอยากจะอ่านนิยายที่ใช้ฉากเกี่ยวกับประเทศสเปนนะคะ ตะวันรักในดวงใจนะคะ ก็มีทาง เมปมาร์เก็ต นะคะ เป็น อีบุ๊ก ก็ไปซื้อมาอ่านกันได้นะคะ โหลดมาอ่านกันได้นะคะ ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ ก็ใช้ฉากของประเทศสเปนนะคะ อืม เห็นตัวเล็กๆทานเก่งนะคะ จะให้ดูข้างในใกล้ๆ เห็นไหมคะ ไข่ต้มแล้วก็ แซลมอนรมควันนะคะ อิ่มมากๆเลยค่ะมื้อนี้ นอกจากแซนด์วิชฉลองฮาโลวีนแล้วนะคะ แหม่มลดายังมี ขนมนะคะ ขนม เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ด้วยขนมนะคะ เดี๋ยวแหม่มลดาจะทานให้หมดนะคะ แล้วก็ จะทานขนมต่อด้วยนะคะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นชัดๆไหมคะ นี่ขนมฮาโลวีนค่ะ น่ากลัวไหม หลอนมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยไหมคะ ที่จริงวันนี้น่าจะต้องปากแดงๆนะคะ แต่ปากไม่แดง ชิมขนม ชิมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ยืดเลย ยืดเลย อืม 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 อร่อยดี ขนมฮาโลวีนค่ะ ฮาโลวีนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ happy happy นะคะ แล้วก็รวยเฮงกันทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นเทศกาลฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ วันเดียวกันพอดีเลย เย็นนี้จะมีลอยกระทงนะคะ ประเพณีลอยกระทงของไทยเรานะคะ ก็จะได้เปิดโอกาสให้คนไทยนะคะ ได้ถือโอกาส ขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะ เราทำไม่ดีต่อท่านเอาไว้อะไรยังไงก็ขอขมากันเลยในวันนี้นะคะ แล้วก็ ชีวิตจะได้สดใสรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ค่ะเดี๋ยว ฮาโลวีนก็จบลงที่ขนม หลอนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ ถ้าไม่ติดอะไรนะคะก็จะไปลอยกระทงนะคะแล้วก็ทำตามประเพณีไทยแต่งชุดไทยไปนะคะนุ่งผ้าไทยนุ่งผ้าสิ้นไปนะคะสวยงามนะคะแล้วก็ไปลอยกระทงกันนะคะคลิปนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามกด subscribe ให้แหม่มลดาด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะกับนิยายสนุกๆของ พรรณวดีแล้วก็รวิสุดาวิคณานะคะแล้วก็คลิปท่องเที่ยวแล้วก็คลิปทำอาหารนะคะที่ ช่องแหม่มลดานะคะนำมาเสนอให้ชมแล้วก็รับฟังกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขออภัยนะคะ ฝนตกออกไปลอยกระทงไม่ได้ค่ะ